แต่เราจะไปอังกฤษทั้งสองเดือนเออกังวลไหมกังวลไหม
เออ
เอาจริงๆนะพี่สองเดือนอะตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยอะมันเร็วมากอะ
เออ
หนูจะได้เรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย
เออเออ
มันเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ วางแผนไว้ยังไงสองเดือนเนี่ย
เออ
เรียนทุกวัน
เออ
เออ
ทุกวันแบบเช้าถึงประมาณบ่ายสาม
เออ
บ่ายสามเสร็จบ่ายสี่ห้าหกถึงหกโมงอะก็เริ่มมืดแล้วกลับบ้านดีกว่ากินข้าว
ก็คือจัดตารางเรียนไว้เต็มแล้วเลย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆพี่อเล็กเขาก็ไม่ได้อยากให้เราไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไปเขาบอกเขาไม่อยากให้เราไป
เออเขาไม่ได้อยากให้ไปเรียน
ด้วยความสวย
เอ
แล้ว
เออ
อ
ก็ความสาวของเรา <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับตรงนี้นะ
เออเออคือเขาไม่อยากให้ไปเรียนเหมือนเขา
จริงเขามีบอกไหมอะ
เขาเขาก็มีบอกว่าไม่ไม่อยากให้ไปแต่เข้าใจว่าไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็มันก็คือต่อยอดตัวเราด้วยแล้วก็
เออ
เรามันชอบพูดอะเนาะอืมก็ชอบคุยอะไรเงี้ยฝรั่งเห็นเราก็นึกว่าพูด
อืม
speak English very well อะไรเงี้ยแล้วก็ very hell เลยล่ะค่ะบอกเลย
เขาเป็นห่วงว่าห่างคนดูแล
เออ
เออผู้จัดการแม่เออห่างคน
อ่ะใช่เพราะว่าโบไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียวเลยค่ะก็คืออยู่กับแม่ตลอดแบบกับพ่อกับแม่ตลอดไม่เคยห่างไปไหนก็คือแม่ไปด้วยอยู่ไหนก็นอนกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้ามางานก็จะมีแม่กับน้องทีน่ามาพี่เบลพี่เบิ้มพี่ๆทุกคนคืออยู่ด้วยตลอดกินข้าวก็ไม่เคยกินข้าวคนเดียว เวลาเห็นคนกินข้าวคนเดียวจะร้องไห้ แบบอยากไปกินด้วย
เขาซ้อมเขาซ้อมตรอมใจน้ำหนักลดไปเยอะแล้วเนี่ย
อืม
เก้ากิโลเนี่ย
โอ้โห ตอนแรกก็ตั้งสติแป๊บนึงตอมใจเพราะไม่ใช่เขามีประเด็นให้ต้องหุ่นดี
เออ เออ
แบบ
เห็นหุ่นเขาตอนนี้แล้วเป็นไงเริ่ม
เอาจริงๆว่าเมื่อก่อนอะหนูก็คิดว่าหุ่นดีแล้วนะแต่ตอนเนี้ยคือแบบเขามีรูป before after อะที่เป็นแบบว่าตอนก่อนจะ lean แล้วตอนนี้ lean มากแล้วอะไรเงี้ยหนูแบบ เออเมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่อวบขึ้นหรือว่าอะไรนะแต่ตอนนี้คือพี่ผอมแบบแต่ก็ยังดูดีอะทำไมอะ
เราเป็น
ทำไมหล่อได้ขนาดนี้เนี่ย
เรา
เราได้เห็น
โอ๊ย
เป็นคนที่ฉีดยาแฟนเก่งที่สุดละ
หนูมีเข็มส่วนตัว
แต่เขาเก่งมากเลยนะภายในสี่สิบวันลดมาได้ขนาด
ใช่วินัยอะค่ะวินัยพี่พี่เล็กเป็นคนมีวินัยมากส่วนหนูนั้น ไม่มีวินัยค่ะใช่แล้ว love love การกินอย่างเช่นวันนี้จะไปตีเทนนิสเทวดาท่านกำลังสั่นมาแล้วว่าไม่อยากให้เราผอมฝนก็ได้สาดลงมา
ฝนตก
เออ
ก็ไม่ต้องไป
บอกปกติเราทั้งคู่เป็นสายกินอยู่เนอะเวลาอย่างนี้พอเขาลดอย่างนี้เรามีอุปสรรคไหมในการแบบว่าเอ้ยเวลาจะต้องไปทานอะไรด้วยกัน
อืม cancel ใช่
ใช
หรืออะไรอย่างเงี้ย
่
ไม่มีอะค่ะพี่เล็กเขาก็จะกินเป็นแบบเอ่อให้ให้ลิให้ clean ขึ้นมันก็โชคดีกับเราเราก็จะได้กิน clean กับเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกแล้วว่าวันๆไม่นางคุยเลยตัวนี้นะไก่เนี่ยเป็นเอ่อมีแคลอรี่เท่านี้เท่านี้หนูก็ฟังนะหนูก็แบบ เขารับมาจากอะไรอะพี่ กำเท่านี้กี่กรัมอ่ะสิบกรัมเหรอต้องกำยังไงอ่ะยังต้องชั่งเหรอหรือต้องไงต้องยากลำบากอ้วนไปเถอะค่ะช่างมัน
เออ
อืม
อ่ะล่าสุด
ใช่ใช้ชีวิต
ก็แชร์เรียกว่าเป็นการแชร์แบบเมนูอาหารไปการกินการลดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฮะ ยังไงนะคะ
ปกติการแชร์กันไหมคะหมายถึงว่าเมนูอาหารในการกินแต่ละมื้อใดๆอะไรอย่างงี้การคัดเลือก
อ๋อถามไหมอย่างเงี้ยเหรอคะเออส่วนใหญ่พี่เล็กจะถามแต่โบก็บอกอะไรก็ได้เพราะเป็นคนกินอะไรก็ได้ถ้าสมมุติว่าไปร้านแบบอาหารญี่ปุ่นเราก็จะมีเมนูที่เรากินอยู่แล้วในอาหารญี่ปุ่นถ้าไปอาหารอิตาลีฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่แล้วคือเป็นคนควานหาได้ในในเมนูนั้นๆอะไรเงี้ยอืมกินได้หมด
แล้วในช่วงที่พี่เล็กลดล่ะคะช่วงที่พี่เล็กลดอะ
ไม่เพราะว่า
ช่วยไม่เลยรถค่ะ
เป็นยังไงบ้างการกินของเขากับของเรา
ได้เหมือนเดิมเขากินเหมือนเดิมแหละแต่แค่ เขาเรียกว่าลด carb เพิ่มโปรตีนมากขึ้นให้มันดูถูกสุขลักษณะมากขึ้นอาจจะไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มที่ชอบหรือว่าน้ำอะไรที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบพี่อันนี้จริงๆมันกินได้นะอะไรเงี้ยมันจะเป็นไรร่างกายไม่รู้หรอกหนึ่งวันอะไรเงี้ยเออก็ก็สงสารอยู่แต่ก็เก่งอะค่ะ
พอเขาไปเขาไปชมคุณว่าคุณเป็นคนที่อะไรก็ได้อะไรก็ได้จริงๆเออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรก็ได้เพราะเป็นคนสามารถหาได้ว่าในนั้นต้องทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
ไปไหนก็ได้แค่อยู่กับพี่เขาก็โอเคแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าการที่พี่อเล็กลดน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าทำให้พี่โบได้กินน้อยลงด้วยนี่จริงไหมคะ
ตอนตอนไปกับพี่เล็กก็กินประมาณนั้นละค่ะเล็กน้อยๆแต่พอแยกมาส่วนตัวอันนั้นก็ก็ค่อยว่ากัน
อ่า
<laughs> มันเป็นความสุขของเราอ่ะเราชอบกินน่ะ
ก็ต่างหากอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่อยว่ากันแยกแยกแยะ
เออมีอะไรฝากบอกคนที่แบบว่าเขาบอกว่าเวลามีแฟนผู้หญิงจะชอบบอกว่าอะไรก็ได้แต่อะไรก็ได้ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยมีเรามีเคล็ดลับไหมว่าอะไรมันอะไรก็ได้จริงๆมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หนูว่ามันแล้วแต่ไทป์ผู้หญิงด้วยอะค่ะก็จริงๆอะหนูว่าครึ่งหนึ่งในเนี้ยก็จะมีบอกว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน
โอเค
บัสอยู่ข้างหลังขอโทษด้วยค่ะบัสพัสว
อ่า
ี
เออมาคิดผลพลเข้ามาเออ
ว่าคิด
อ่า
คุณพล
เออ
อย่าเลิกอย่าเลิกอย่าเลิก
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้นั่นแหละค่ะอะไรนะอ๋อก็คือมันคำว่าอะไรก็ได้อะในใน part ของโบอะโบค่อนข้างจะแบบเป็นคนรู้ว่าตัวเองชอบรสชาติไหนชอบกินประมาณไหนแต่ถ้าวันนี้มันไม่อยากจริงๆก็จะบอกว่าไม่อยากกินอันนี้มันมันเราก็ต้องเป็นคนคิดไง
เออ
ไม่งั้นมันจะลำบากทั้งคู่อะไรเงี้ยอย่างน้อยอ่ะเราก็ช่วยว่าวันนี้เราไม่อยากกินที่เขาพูดอ่ะแต่เรามีในใจนะคุณอยากกินแบบเราไหมถ้าคุณอยากกินแบบเราโอเคโชคดีของเราแต่ถ้าไม่ต้องไม่กินเหมือนกันทั้งคู่นะคะต้องไปหาร้านอื่นเลยอะไรเงี้ย
อ๋ออ่ะล่าสุดแหวน
แหวนไง
เออ
แหวนเออใหม่
ไม่
แหวน
ดาวิกาแหวน
เธอไปหาใหม่ดาวิกา
โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยอะ
เอ
ใหญ่
อ
แหวนมันยังไง
มาก อ๋อ
ไม่ทัน
คือมัน
อีน่ามัน
แล้ว
โตจึ้งมาก
วิ่งมาแล้วพี่
อ่า
เม็ดโต
มันมันสว่างวาบไง
นั่งก็อยู่ฝั่งเนี้ย
อืม
สนามบาสอยู่ฝั่งนู้นอะแบบไกลมากอะหนูนึกว่ามีคนถ่ายแฟลชตลอดเวลา วิ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยหนูบอกเต๋อก็ทำถึงจริงอืม
เออแต่เราก็ได้ลองแล้วนะได้ลองใส่แล้ว
ไม่หรอกพี่พี่ใหม่เขายกแขนขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
เขาแข็งแรงนะคือแค่หนูทำอย่างเงี้ยหนักวะ
อืม
มันมันหนักขนาดนั้นนะมันหนักเวลาไหว้ก็ต้องอย่างงี้เหรอหนักมาก
เฮ้ยเราพูดว่าหนักไม่ได้
เออ
ทำไม
พอพอถ้าเป็นเราไง
เราเราต้องเราเรา
เราลองแล้วเราอยากได้ใหญ่แบบนั้นไหมล่ะ
ถ้าเขายินดีให้เรายินดีหลับ
เขาเขา
เออ
เออเขายินเขาพร้อม
บอกว่าเขาพร้อมถ้าเธอได้กี่อะไรเขาพร้อมเลย
บอเสือดอก
เออเอาอีหลีตัว
บอเสือดอกว่าเขาสิให้อันใหญ่โพดปานนั้นมันใหญ่เกินสำหรับตัว
เออ
เออ
เราอะไรเงี้ยแต่คือของมันก็เหมาะกับพี่ไมค์แต่สำหรับโบเนี่ยโบก็รู้สึกว่าเราก็มักน้อยแต่คุณภาพสูง
เออแต่เราได้พลอยไปแล้วนะ
สักแบบห้าหกกะรัตก็ถือว่าคุ้มชีวิตแล้วแต่เกิดมาอะไรเงี้ย
อ่ะ อืมอืม
สิบห้ากะรัตขนาดเขายังหายากเลยไม่น่ามีถึงเราแล้วอืม <laughs> เขา
เออ
คือไม่
ยังสามปีเลยอืม
คือไม่ได้มีบอกแบบแบบพอไปลองแล้วเอ๊ะพี่เล็กมัน
ไม่แต่โบมีในใจอยู่แล้วว่าถ้าถ้าอยากจะได้แหวนแต่งงานจริงๆอ่ะก็คือแหวนแต่งงานมันราคาสูงมากอ่ะ
อืม
แล้วก็สินสอดก็ยังจำเป็นอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีคุยแต่ว่าเอาจริงว่าพี่มันโหอีกอีกนานมากอีกประมาณแบบอีกหลายปีเลยอีกห้าหกปีเจ็ดปีแปดปีเก้าปีเลยอีกนานเลยค่ะกว่าจะได้แบบหนูไม่รีบค่ะพี่
เอ่อ
อืม
แบบ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงวันนั้นที่จะ
ยังยังยัง ยังไม่ถึงตาฉันมันจะมีคนก่อนฉันอีกเธอคอยดูสิ
ว้า
ใคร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 
อุ้ย
ว
ใคร
โอ้
บอกมาสิ
คนใกล้ตัวหรือเปล่าคนใกล้ตัว
ใครใครใครเร็วใครเร็วเออ
ปาขี้
เร็วเร็ว
ปาเลยเดี๋ยวเอาไป
เออ
แต่คู่เราก็คือยังไม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ไม่ต้อง ยังไม่ไม่น่าไม่น่าใช่คู่หนูเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่ายี่สิบเก้าเองอะ
อืม อืม
เพิ่งยี่สิบเก้าเองแล้วก็ยังไม่เข้าเลขสามพอเข้าเลขสามค่อยคิดอีกทีหนึ่งดีกว่าหนูว่าอืม
อืม
ก็อีกปีเดียวเองนะเข้าสามศูนย์เนี่ย
แต่พี่เล็ก
โอ้ยให้มันครบถึงก่อนถ้ามันถึงเดี๋ยวพี่ก็ได้แบบ
อ่า
พอวันนั้นพี่เตรียมแว่นตาดำกันมาเลยนะ
เออถ้าเมื่อไหร่โบพร้อมพี่ก็พร้อม
โอ้ยอย่าอีกนานเลยค่ะพี่ยัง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 ไม่รีบยังไม่รีบสามห้าสามหกค่อยว่ากัน
อ่า คุณจะบินไป คุณจะบินไปเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเขา
คะ
เขาจะบินเขาบินคุณจะบินไปเมื่อไหร่
คุณจะบินไปเมื่อไหร่เนี่ย
บินไปเอ่อวันที่อีกสองสองอาทิตย์ถ้าอีกสองอาทิตย์บินแหละ
สิบสี่วันนี้วันที่หนึ่งพอดีที่สองอาทิตย์
ประมาณ อุ้ยไม่กี่วันเนาะ
ใช่
อ่ะ
ใช่ไม่เตรียมอะไรเลยครับ
เออ
อ่ะโอเคนะ
ก็ยังรับงานทุกวันอยู่
ชอบ I love my job เอางานมาอีกค่ะหนูทำงานเกินค่าตัวแน่นอนค่ะทุกท่าน
เออนั่นแหละ อ่าโอเค
เออ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ